ข้อที่ 17 มีชายอยู่ 4 คน คือนาย A นาย B นาย M และนาย K ทั้ง 4 คนมาพบแพทย์ พยาบาลสุ่มเรียกชื่อมาพบแพทย์ทีละคน จงหาความน่าจะเป็นที่นาย A ถูกเรียกก่อนนาย B ข้อนี้บางคนก็อ่านแล้วอาจจะแบบ เฮ้ย มี 4 คนบอกแค่ A ก่อน B เราจะไล่ยังไงให้ครบเนี่ย หรือว่าต้องนั่งไล่เป็น M K A B M A B K A B M K แล้วก็ อาจจะเป็น K M A B K A B M K A B K M แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆว่ามีกี่แบบ ซึ่ง การไล่อย่างนี้ถ้าน้องไล่ครบก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไล่แล้วไม่ครบก็ได้ ซึ่งข้อนี้มันจะมีความพิเศษอยู่ที่ว่า เขาต้องการความน่าจะเป็นที่ A เรียกก่อน B ใช่ไหมคะ ถ้าเราพิจารณาแค่ A กับ B มันสามารถเกิดได้แค่2แบบคือ A เกิด A มาก่อน B กับ B มาก่อน A เขาอยากรู้ว่า A ก่อน B เท่าไหร่ ก็คือ1ใน2นั่นเอง จบไม่ต้องไปนั่งไล่อะไรเลย น้องทันไหมคะ ก็คือ น้องต้องมองแค่ว่าเขาจะสนใจแค่ A ก่อน B แล้วเราจะไปมอง M กับ K ทำไมล่ะ เราก็คิดสิว่าถ้าเราดูแค่ A กับ B มันสามารถเกิดวิธีได้แค่2วิธีว่า A มาก่อน B กับ B มาก่อน A ดังนั้นเราก็ได้ว่า NS ของเราคือ2วิธี ส่วน NE A ก่อน B ก็คือ1วิธี เราก็ได้แล้วว่าความน่าจะเป็นหรือ PE เป็น1ส่วน2เป็นคำตอบของข้อนี้ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งไล่ว่ามีกี่แบบบ้างแล้วทั้งหมดเกิดได้กี่แบบ ซึ่งอันนี้ก็จะเร็ว แล้วก็ถูกต้องแม่นยำด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเจอโจทย์แบบนี้ อย่าลืมคิดนะคะว่ามันเกิดได้แค่2แบบคือ A ก่อน B กับ B ก่อน A เท่านั้น เราไม่จำเป็นต้องสนใจ M หรือ K เลย ก็จบข้อที่17
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ